Check your email now to confirm your free sounds download.
อ่าครับเราก็มาบูเยี่ยมบูมถึงบ้านเลยหลังจากที่เมื่อกี้ไปเยี่ยมมาตูมาเรียบร้อย โอ้โหหล่อใสอุ้ยมีหมาด้วย ไม่กัดนะ
ไม่กัด ตัวมันออก
อืม <laughs> บ้านนู้นมีโมโนบ้านนี้มีหมาชื่ออะไรบ้างครับเนี่ย
ปั้น
เขาปั้นกับ
แก
อ่าน้องบอม สวัสดีครับ อุ้ย รกมากครับบอกเลยว่ารกจริงๆ
เลือกคณะใช่ไหม
บูมแนะนำตัวเองหน่อยทักทายเพื่อนๆเว็บเด็กดี
โอเค ก็ชื่อบูมครับมา ภารกิจแอดมิชชั่นครับวันนี้จะมาเลือกคณะกันว่าจากอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามอันดับสี่เป็นอะไรกันบ้าง
อ๋อโอเคแล้วสงกรานต์เป็นไงบ้างครับบูมไหนก่อนที่เราจะเลือกคณะกันมาเล่าบรรยากาศให้ฟังหน่อยว่าสงกรานต์นี้ไปเที่ยวไหนอะไรยังไงมาบ้าง
สงกรานต์นี้ก็ ที่บ้านเขาไปเชียงใหม่กันครับแล้วบูมไม่ได้ไปอยากอยากอยู่กรุงเทพ
อ้าวบูมไม่ไปทำไมไม่ไปครับ
ไม่ไม่อยากไปอยากอยู่เล่นกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยอืม
อ๋อเลยอยู่บ้านคนเดียวเลยว่างั้น
ครับก็อยู่มีอยู่พี่พี่ชายคนโตเงี้ย
อืม แล้วสงกรานต์ที่ผ่านมาได้เล่นน้ำที่ไหนบ้างเอ่ยที่อยู่กรุงเทพ
ก็ไม่ไม่ไม่ค่อยได้เล่นอ่ะ
เอาไม่ได้เล่นน้ำด้วยกรุงเทพแล้วทำอะไรอ่ะ
ก็ไปออกไปเที่ยวเล่นอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ได้เล่นน้ำ
อืมแล้วในสงกรานต์ที่ผ่านมานี่นอกจากไปเที่ยวไปเล่นเนี่ยได้ไปไปปรึกษาเรื่องคณะอะไรกันไงกับใครบ้างไหม
ก็ไม่มีอ่ะ <laughs> ก็ก็แบบก็เหมือนเราคิดคิดเองว่าแบบเอ้ยคณะนี้ถ้าได้จะเรียนไหมอย่างเงี้ยถ้าแบบได้แล้วมันไม่เรียนไงก็ไม่อยากจะเลือกเงี้ยเหมือนไม่ขัดขวางแบบที่คนอื่นอย่างเงี้ย
<laughs> อืมคือไม่สนใจคะแนนถึงไม่ถึงไม่รู้เอาว่าอยากเรียนหรือเปล่า
อ่าอยากเรียนหรือเปล่าแบบเออถ้าแบบได้ก็ ถ้าเรียนก็เลือกอะไรเงี้ยถ้าไม่เรียนก็เอออย่าเลือกเลยอย่างเงี้ย
อืม ดูเป็นคนดีนะ <laughs> ไม่ขวางที่คนอื่น
อ่า คิดถึงใจคนอื่นไงแบบเออถ้าสมมติแบบเราเลือกเราแม่งไม่เอาอย่างเงี้ยคนอื่นเขาอยากเข้าอย่างเงี้ยแบบเขาไม่ได้เข้าอย่างเงี้ย
อือหือ
อืม
นี่ครับน้ำใจลูกผู้ชายนะโรงเรียนเทพศิรินทร์นะฮะ อ่ะแต่มีแต่มีท่านหนึ่งพอดีพี่ได้มีโอกาสไปสัมภาษณ์ท่านมาท่านได้ วิเคราะห์คะแนนให้เราไว้นะได้ไปดูหรือยังอาจารย์ปิงได้วิเคราะห์คะแนนให้เราแล้วว่าอะไรเป็นอะไรยังไง
ดูแล้วดูแล้ว
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูซ้ำอีกรอบหนึ่งกันเผื่อลืมเมื่อกี้ตูเหมือนกันตูดูแล้วเรียบร้อยลืม
ไอ้อันนี้ดูแล้วเพิ่งดูได้ไม่นาน
อืม
อืม
แล้วเป็นไงบ้างครับหลังจากที่ดูคลิปจารย์ปิงแล้วมีผลต่อการตัดสินใจเลือกคณะของเราไหม
ก็ไม่มีอะครับแต่ก็ก็ขอขอบคุณอาจารย์ปิ๊กมากครับที่แบบคอยสละเวลามาวิเคราะห์คะแนนให้ให้บูมเงี้ยครับว่าวิเคราะห์ว่าอย่างนี้อย่างนี้เงี้ยทำให้แบบเหมือนแบบเป็นแนวทางให้เราแบบในการเลือกคณะอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมแต่พี่ได้ข่าวแว่วมาตกแว่วแววมาว่าตกลงเปลี่ยนคณะเนี่ยยกแผงเลยจากคลิปล่าล่าสุดใช่ไหม
ครับ ก็
ทำไมอะทำไมถึงเปลี่ยนยกแผงอะ
ก็ ที่มันไม่ได้มันก็ไม่ได้เป็นยกแผงอ่ะมันเหมือนแบบแค่แบบมันมีคณะหนึ่งที่แบบเคยอยากเข้าอย่างเงี้ยแล้วเอ้ยก็ลองมาคิดว่าไอ้คณะนั้นแบบเออถ้าถ้าตอนนี้เราจะไปเรียนเงี้ยมันยังโอเคไหมอะไรเงี้ยเรายังยังจะเรียนไหมอย่างเงี้ยอืมก็คือเคยอยากเคยอยากเรียนจิตวิทยาครับ
มสว
ก็เลยเลือกก็เลยเลือกมา
อืมแล้วตกลงตอนนี้สี่อันดับที่ตัดสินใจเลือกคณะเนี่ยมีคณะอะไรบ้างครับใช่ไหม
ก็อันดับอันดับหนึ่งก็เป็นอันเนี้ยครับ ไอ ซี ที นิเทศศาสตร์ศิลปากรอันดับสองก็เป็นจิตวิทยาครับมธรรมศาสตร์แล้วก็อันดับสามก็จิตวิทยาของมสวแค่เนี้ยครับ
เอาระดับสี่ครับ
อันดับสี่ก็มันไม่รู้จะเลือกอะไรอ่ะก็เลยใส่ก็เลยใส่มรังสิตไปครับ
อ๋อ
อืม
แล้วตอนตอนเรื่องนี้กดดันไหมเครียดไหมว่ายังไงดีชีวิตเราอนาคตทั้งชีวิต
มันแบบมันวะ ก็ก็คิดอยู่นานเหมือนกันว่าแบบจะเลือกอะไรบ้างก็ก็คิดแบบแบบมีเวลาว่างอยู่คนเดียวเงี้ยมันก็เหมือนคิดอะไรได้เยอะอย่างเงี้ยว่าแบบเฮ้ยจะเอาไงกับชีวิตดีจะเลือกอะไรดีจะเรียนจะเอ้ยจะเรียนดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็คอยก็คิดคิดอยู่ตลอดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ได้มาเป็นแบบเนี้ย
อืมแล้วได้ข่าวว่ามือไวใจเร็วมากเรียบร้อยแล้วโอนเงินเรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
โอนไปเมื่อไหร่ครับ
โอนเมื่อวานครับเลขสิบวันที่สิบเก้าครับเลขสวยเลยโอนเลย
โอ้โหยแล้วเป็นไงบ้างพอโอนเสร็จแล้วรู้สึกว่ามาเครียดที่หลังไหมหรือว่าโล่โล่โล่งใจปลอดโปร่งสบายเหมือนไม่มีพันธะแล้ว
ก็ โอนเสร็จก็รู้สึกแบบอยากให้ถึงวันที่เก้าเร็วๆอ่ะมันจะแบบรู้ว่าแบบแม่งตกลงติดอะไรวะเนี่ยตกลงแบบต้องไปอยู่ที่ไหนอย่างเงี้ยก็อยากจะรู้เร็วๆอ่ะแบบคอยลุ้นตลอดอย่างเงี้ยว่าจะติดที่ไหน
แล้วเราห้ามเสียเนี่ยไม่ติดเลยอะ
<laughs> โอ้ยสิ่งแบบไม่ติดเลยไม่ไม่ไม่ได้อะมันต้องติดอันดับสี่แล้ว <laughs> เอกชนไม่ติดก็แย่แล้ว
<laughs> แล้วถ้าติดอันดับสี่นี่คือยังไงเรียนไหม
ก็เรียนครับอ่าถ้าไม่เรียนเรียนที่ไหนอะ
อืมไม่เผื่อแต่พี่งงอยู่อย่างคือจิตวิทยากับนิเทศถ่ายภาพเนี่ย
คนละทางเลยอะ
มันคนละสไตล์กันเลยนะคือคือตอนไหนอารมณ์ไหนที่ที่ถึงคิดว่าเอ้ยเราเคยอยากเรียนจิตวิทยา
ก็ก็มันมีช่วงหนึ่งอยากเรียนจิตวิทยาแบบเหมือนแบบชอบแบบด้านเนี้ยแบบแล้วอ่านหนังสือไปร้านหนังสืออย่างเงี้ยก็ชอบแบบอ่านพวกเรื่องจิตวิทยาอะไรอย่างเงี้ยแบบเหมือนแบบอยากเรียนอ่ะอืม
อืมนี่ก็ต้องฝึกดูโปรแกรมทายใจบ่อยๆใช่ไหมนี่ต้องเข้าแล้วทายใจของเด็กดีนะครับ
ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> จิตวิทยา
ใครกันหนอคือศัตรูที่เราต้องเอาชนะมัน ใครกันหนอทำให้ฝัน